เที่ยวบินสุดท้าย เรื่องเล่าสยองขวัญ เป็นกระทู้แรกที่ผมเขียนนะครับ หลายคนคงเคยได้ยินเรื่องผีมามากมาย ผมก็เป็นคนหนึ่งที่เคยฟังเรื่องผีมาไม่น้อยเลยทีเดียว เพราะชอบฟังรายการ The Shock The Ghost และมีเรื่องหนึ่งที่ผมจำได้ดี เลยอยากจะหยิบมาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังกัน หลายคนอาจเคยได้ยินกันมาบ้างแล้ว เรื่องมันมีอยู่ว่า ในเวลาเที่ยงวันของวันที่ 31 กรกฎาคม 2535 นานมาแล้ว เครื่องบินของการบินไทย เที่ยวบินกรุงเทพกาฐมาณฑุ TG 311 เครื่องบิน Airbus A310 รหัส HSTID ได้เตรียมลดระดับลงสู่ท่าอากาศยานนานาชาติตรีภุวัน กรุงกาฐมาณฑุ ประเทศเนปาล ท่ามกลางสภาพอากาศอันเลวร้ายจากลมมรสุมที่พัดกระหน่ำ เที่ยวบินนี้เป็นเที่ยวบินที่มีแต่ขาไป แต่ไม่มีขากลับ เนื่องจากเครื่องบินประสบอุบัติเหตุ บินชนภูเขา ชีวิตของผู้โดยสารและลูกเรือทั้งลำทั้งหมด 113 ชีวิตต้องดับสูญ เป็นลูกเรือ 14 คน และผู้โดยสาร 99 คน หลังจากเหตุการณ์ทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว ฟลอยต์ต่อมาก็มาลงตามปกติพร้อมลูกเรือ ก่อนบอร์ดผู้โดยสารและลูกเรือทุกคนก็มาสวดมนต์กัน ขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้ผู้เสียชีวิตได้ไปสู่สุคติ ขณะเตรียมบอร์ด ลูกเรือคนหนึ่งเห็นแอร์ใส่ชุดไทยขาดรุ่งริ่ง ยืนอยู่ด้านนอกตรงงวง ทางเชื่อมระหว่างอาคารผู้โดยสารกับเครื่องบิน พอหันกลับไปอีกทีก็ไม่เห็นแล้ว เลยคิดว่าตัวเองตาฝาด แต่ก็รู้สึกกลัวๆอยู่ เลยให้ purser หัวหน้าลูกเรือมาช่วยยืนบอร์ด พอบอร์ดเสร็จก็ส่งเอกสารอะไรเรียบร้อย purser กับแอร์กำลังช่วยกันปิดประตู ก็เห็นลูกเรือกลุ่มนั้นที่เสียชีวิตกำลังวิ่งมาที่ประตูเครื่องแบบร้องขออยากไปด้วย ด้วยความกลัว ทั้งสองคนก็รีบปิดประตูเครื่อง และมองลอดออกไปเห็นลูกเรือยืนร้องไห้กันอยู่ สภาพแต่ละคนดูไม่ได้เลย น่าสงสารมาก purser เลยยกมือไหว้ขอขมาสวดขอให้วิญญาณกลับบ้านด้วยกันแล้วไปสู่สุคติ purser เขาบอกว่า ดูเขาอยากกลับบ้านกันเลยเชิญกลับบ้าน จากนั้นพอสวดเสร็จก็ไม่เห็นอะไร และรวบรวมสติเปิดประตูเครื่องทิ้งไว้สักพัก และเครื่องก็บินกลับประเทศไทย ทั้งสองคนที่เห็นก็คุยกันว่าอย่าบอกเรื่องนี้ให้ลูกเรือท่านอื่น หรือผู้โดยสารเดี๋ยวจะทำให้กลัวกันไปหมด ขณะเสิร์ฟอาหารให้ผู้โดยสาร มีผู้โดยสารทักขึ้นมาว่าวันนี้ทำไมลูกเรือเยอะจังเลย บริการดีมาก แอร์ที่ใส่ชุดเขียวสวยจัง ฝากชมด้วย แต่วันนั้นไม่มีใครใส่ชุดเขียวเลย เพราะทุกคนไว้อาลัยกันหมด จะไม่มีใครใส่สีสดกันเลย เลยทำให้ลูกเรือทุกคนกลัวกันใหญ่ แต่ก็ไม่ได้บอกให้ผู้โดยสารรู้ พอถึงกรุงเทพหน้าเกตก็มีพระ มีขบวนคน และญาติมารออัญเชิญวิญญาณกันมากมาย หลังจากเครื่องจอดเรียบร้อย กัปตันบอกว่าตอนเข้าเกตแล้วได้ยินเสียงมากระซิบข้างหูว่า ขอบคุณมากครับ กัปตัน ฟังแล้วขนลุกแทนกัปตันเลย และทุกคนก็ถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพ เรื่องก็มีอยู่ประมาณนี้ ถึงเรื่องจะผ่านมา 20 กว่าปีแล้ว เรื่องนี้ก็ยังสร้างความกลัวและความหลอนให้กับลูกเรือที่ได้ฟังอยู่ ก็เป็นได้